สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับเว็บ Shopping Easy Global อีกแล้วนะครับ ซึ่งรายได้ของผมวันนี้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ ผมถอนไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าถอนเท่าไหร่นะครับ ยอดเงินที่เราถอนคือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท แต่ยอดเข้าคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท เพราะว่าการถอนทุกครั้งระบบเขาจะตัดค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแต่ละวันนะครับ ผมไม่ได้กดงานหรือปั้นงานอะไรเลยนะครับ รอดูยอดเงินของเราถึงยอดขั้นต่ำที่สามารถถอนได้ก็กดถอนเลยเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับ ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมก็กดถอนเลยนะครับ ซึ่งยอดเงินก็เข้าในช่วงบ่ายนี้นะครับ แต่พอมาถึงช่วงบ่ายนี่นะครับ ยอดเงินที่ผมได้รับจากลูกทีมนะครับ หรือว่าค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละ ก็พุ่งขึ้นถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ถอนอีกแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือยอดเงินทั้งหมดที่ผมได้รับจากเว็บนี้นะครับ เว็บนี้เพิ่งเปิดตัวมาได้เพียงแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้นนะครับ แต่ผมได้รับเงินจากเว็บนี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบห้า บาทแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับแบบฟรีเลยนะครับ โดยที่เรานะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการเติมเงินนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่คือประวัติการเติมเงินนะครับ เติมเงินทั้งหมดสะสมอยู่ที่ ศูนย์ บาทเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ลงทุนสักบาทเลยนะครับ แต่รายได้เป็นหมื่นเลยนะครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ อยากมีรายได้แบบนี้นะครับ อย่ารอช้ารีบสมัครเลยนะครับ ถ้าว่าไม่เข้าใจวิธีการสมัคร ก็สามารถดูคลิปสอนสมัครใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เป็นสายลงทุนนะครับ ขี้เกียจเชิญเพื่อนครับ ก็สามารถดูคลิปสอนการลงทุนได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ ผมได้แปะลิงก์เอาไว้แล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ ด้วยนะครับ กลุ่ม ไลน์ Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ทักขอเครดิตฟรี หนึ่งพัน บาทกับแอดมินอยู่ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ไม่ได้เข้าใจวิธีการลงทุนวิธีการเล่น หรือวิธีการเชิญเพื่อนเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของช่องนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าคลังวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนค้นหาได้เลยนะครับ ผมได้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับเว็บ Shopping Easy Global นี้เยอะมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูมาถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ หาทีมได้เยอะๆ ถอนเงินได้เยอะๆ เหมือนกับผมตอนนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบวิธีการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้จะมีสอนหาเงินออนไลน์ฟรีแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับ